สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านและสวนครับ วันนี้เปิดมาในช่วงบ้าน <laughs> ไม่ได้พามาชมโรงงานนะครับ แต่ว่าต้องบอก background ของเจ้าของบ้านก่อนว่า เจ้าของบ้านเนี่ย เป็นเจ้าของโรงงานแห่งนี้ครับ แล้วก็ใช้ชีวิตนะฮะ ในโรงงานแห่งนี้เป็นเหมือนทั้งบ้านและก็ที่ทำงานด้วย จนมีวันหนึ่งครับ อยากจะมีมุมส่วนตัวของชีวิตนะครับ ก็เลยต้องหาสถานที่เนี่ยมาตอบโจทย์กับตัวเอง ก็คือจะสร้างบ้านที่นี่นั่นเอง แต่ว่าเขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ในรูปแบบไหน และบ้านอยู่ที่ไหน อยากรู้ตามแบ็คมาเลยครับ จิ๊บสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณเป๊กครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือคุณจิ๊บนะครับเป็นสถาปนิกนะฮะจาก Greenbox Design ซึ่งเป็นผู้ออกแบบบ้านหลังนี้นั่นเองนะครับ
ครับผม
นี่ต้องถามก่อนเลยครับคุณจิ๊บครับว่าบริเวณที่เห็นเนี่ยจากโรงงานมาถึงบ้าน
ครับ
โผล่มาก็เฮ้ยมันอยู่ติดกัน แล้วมาสร้างบ้านที่ใกล้โรงงานขนาดนี้เนี่ยถามถึงพื้นที่เก่าก่อนพื้นที่เก่าตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ คือย่านนี้ครับเทียนทะเลนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันเต็มไปด้วยป่าแสม มีลิง มีแต่ลิงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เริ่ม
ไม้โกงกางอย่างนั้นไปเลย
ใช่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 ครับ หลังจากนั้นมาเนี่ยก็เริ่มมีการก่อตั้งโรงงานเกิดขึ้น
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าย่านนี้จะมีบ้านหลังใหญ่ๆกับโรงงานเนี่ยแทรกกันอยู่ตลอดทางนะครับ เจ้าของบ้านหลังนี้ก็เหมือนกันครับ ก็เริ่มจากที่ทำโรงงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในโรงงาน เหมือนมีบ้านอยู่ในโรงงานนะครับ โอเค ถึงเวลาที่เราต้องมีบ้านแล้ว ก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อที่หลังโรงงานตัวเองเนี่ยแหละครับ ซึ่งบริบทโดยรอบเนี่ยก็จะเห็นว่ามีโรงงานอยู่ฝั่งอีกด้านหนึ่งในขณะอีกฝั่งด้านหนึ่งก็เป็นป่าแสม
เพราะเขามีโรงงานแล้วมีบ้านแล้วเขาอยากจะมีชีวิตส่วนตัวนั่นแหละที่เป็นโจทย์สำคัญที่เขาให้คุณจิ๊บโจทย์แรกมันคืออะไร
ใช่ครับ คือเงื่อนไขหลักของบ้านหลังนี้เนี่ยคือเรามองเห็นแล้วว่าพื้นที่โดยรวมเนี่ยมันมีปัญหา มันมีทั้งเรื่องของเสียงของกลิ่น แล้วก็ context และมุมมองนะครับ
นี่คือโรงงานสร้างบ้านใกล้โรงงานคิดดูนะฮะใครจะมาอยู่สร้างบ้านใกล้โรงงาน
ใช่ ใช่ เราเริ่มจาก potential ของ site ว่าเราทำอะไรกับมันได้บ้าง และ
พื้นที่มีประมาณเท่าไหร่กี่ตารางวาครับ
ประมาณเกือบ 500 ตารางวาครับ ก็ไร่เศษๆครับ นะครับ
ใหญ่ทีเดียว
คือจุดประสงค์บ้านหลังนี้ครับ คือผมอยากให้เกิดสภาวะของพื้นที่ด้วยตัวบ้านของเขาเองนะครับ คือเข้ามาแล้วเป็นอีกโลกหนึ่งไปเลย เราเลือกที่จะใช้ครับว่า เอ้ย เราต้องการที่จะบังมุมมองจากโรงงาน เราต้องการจะใช้ประโยชน์จากยอดไม้ทางฝั่งป่าแสม นะครับ
แล้วเรื่องอื่นล่ะผมว่าประเด็นหลักๆที่สร้างบ้านติดโรงงานเนี่ย
ครับ
การป้องกันทั้งเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นใช่ไหม
ครับ เรามี buffer ครับแต่ว่า buffer ตรงนี้มันมี 2 ชั้นครับ2 layer
อ๋อครับ
นั่นคือส่วนที่เป็น landscape นะครับก็จะใช้พันไม้ในการป้องกันเสียงและกลิ่นนะครับหลักๆที่เป็นโรงงานพลาสติกส่วนอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยคือเราใช้เรือนนอนคือส่วนที่เป็นห้องนอนของสมาชิกทุกคนในครอบครัวนะครับ
กั้นไว้อีกชั้นหนึ่ง
มากั้นไว้อีกชั้นหนึ่ง
อีก layer หนึ่งครับ
อาจจะดูแปลกๆนะครับที่เอ้ยทำเอาแล้วจะนอนยังไงต้องทำความเข้าใจครับว่าไทม์ไลน์แต่ละฟังก์ชันเนี่ยมันไม่เหมือนกันโรงงานทำงานตอนกลางวันคนนอนตอนกลางคืน ฉะนั้นเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาใช้พื้นที่ส่วนกลาง common area ให้มีปฏิสัมพันธ์กันมากที่สุด
บอกไว้แค่นี้ดีกว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยลุ้นแล้วก็ติดตามพวกเราไปให้คุณจิ๊บพาชมในบ้านเลยครับ
ครับ ครับผมเชิญครับ
เขาว่าว้าวเชื่อผมดิมันต้องว้าว คุณจิ๊บไม่เคยทำให้ผมผิดหวัง เป็นไงฮะ ยังครับยังใจเย็น
เชิญครับ
ครับผม โหประตูบานใหญ่อลังการมากครับคุณผู้ชมและก็ โอ้โห พื้นที่ภายในอลังการมาก ชอบมากไม่รู้สึกจากภายนอกหรอกเพราะว่ามันถูกปิดกั้นไว้หมดนะคุณผู้ชมและว้าวจริงๆและนี่คือพื้นที่ส่วนตัวของเขา
ใช่ครับ
มีชื่อไหมครับคุณจิ๊บ
ชื่อบ้าน VIVA HOUSE ครับ
ทำไมถึงเป็น VIVA HOUSE ครับ
อันนี้เจ้าของตั้งเองครับเขาเชื่อว่าชื่อของ Viva เนี่ยหมายถึงอายุยืนมั่งมีสีสุขอะไรประมาณนี้ครับคือความหมายที่มันดีฮะจะสังเกตได้ตั้งแต่เห็นรูปต้นไม้อยู่หน้าประตูบ้านเนี่ยนะครับอันนี้ก็หมายถึงว่าแบบเป็นต้นไม้ที่ยั่งยืน
เป็นเหมือน symbolic ของบ้านนั่นเองนะครับแต่เข้ามาเนี่ยที่ว้าวก็คือว่ามีสระว่ายน้ำตรงนี้อยู่กลางบ้านซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะอยู่มุมใดมุมหนึ่งหรือมุมที่อยู่กับสวนแต่ไม่ได้เลื้อยเข้ามาในบ้านต้องถามสถาปนิกดีกว่าว่าตรงโซนนี้นะฮะมีการออกแบบไว้ไงบ้างครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ คือจริงๆแล้วเงื่อนไขของบ้านมันมีโจทย์อีกสำคัญอีกอันนึงครับที่ทำให้วิธีการเข้าถึงบ้านเนี่ยมันไม่เหมือนบ้านทั่วไป คือโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเข้าบ้านเราจะเปิดไปก็จะเจอห้องนั่งเล่นถูกไหมครับแต่ว่าอันนี้เปิดมาแล้วเจอพื้นที่เป็น semi outdoor จริงๆแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้มีทางเข้า2ทาง นั่นคือทางแรกคือทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะครับอีกทางหนึ่งจากทางโรงงานครับ
ครับผม
ซึ่งวิธีการเข้าไม่เหมือนกันครับทางนี้รถเข้าได้ แต่อีกทางหนึ่งเนี่ยรถเข้าไม่ได้ต้องเดินข้ามสะพานข้ามคลองมานะครับฉะนั้นเนี่ยมันเลยเกิดเส้น circulation ที่ตัดผ่านฟังก์ชันทุกอย่างของบ้านเข้ามาฉะนั้นเนี่ยเราเลยตีความหมายของเส้นนี้ใหม่เส้นทางเดินตรงนี้ใหม่แทนที่มันจะเป็นแค่ทางเดินเข้าบ้านเข้าหลังบ้านนึกไหมครับเราพยายามจะ integrate กันระหว่าง landscape interior และตัว architect เข้าด้วยกันนะครับเลยเห็นว่ามันจะมีการลื่นไหลต่อกันระหว่างพื้นที่ภายในและภายนอก
ก็เลยทำตรงนี้ให้เป็น semi outdoor นะครับซึ่ง
ใช่ครับ
เห็นว่าที่คุณจิ๊บบอกว่าทำสระว่ายน้ำตรงนี้ก็เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าสระว่ายน้ำเนี่ยอยู่ที่ outdoor แล้วพอมันแดดออกเราก็ไม่อยากจะไปว่ายน้ำกันก็เลยดึงสระว่ายน้ำเลื้อยเข้ามาด้านในถ้าใครอยากจะไปว่ายตอน outdoor ก็มีเลื้อยออกไปข้างนอกได้
ต้องเข้าใจว่าบ้านเราเมืองร้อนครับฉะนั้นแล้วเราจะเห็นได้ตลอดว่าสระว่ายน้ำที่มันตั้งอยู่ข้างติดกับบ้านเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เพราะมันร้อนตลอดทั้งวันเลิกงานมาก็เหนื่อยแล้วไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าทำยังไง ให้สระว่ายน้ำเนี่ยมันได้ใช้ได้คุ้มค่านะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นว่าเราสามารถว่ายน้ำได้ตลอดทั้งวัน เพราะว่าเรามีร่มเงานะครับ เราสามารถนั่งฟังเสียงได้ เห็นน้ำตกนะครับ คือฟังก์ชันเราต้องได้ไหนๆจะเสียตังค์แล้วครับ เราต้องได้ฟังก์ชันที่มันคุ้มค่าครับ
มีเสียงน้ำอะไรเงี้ยอ่ะและที่ชอบบ้านหลังนี้คือดูมีความ
ครับ
modern นะเข้ามาเนี่ยโอ้โหดูเหลี่ยมดูทรงมันเนี้ยบมันเฉียบมาก
ครับ
แต่ก็ยังดูมีความเป็นบ้านทรงไทยอยู่เหมือนเป็นใต้ถุนครับแล้วก็ทำเป็นกระจกเนี่ยบานใหญ่มากสร้างความอลังการให้กับบ้านมากมีการออกแบบแต่ละห้องไว้ยังไงบ้าง
ครับ จริงๆเรายังเชื่อว่าคนไทยนะครับยังมีความเป็นไทยอยู่ space แบบไทยๆคืออะไรคือบ้านที่มันยกสูง อากาศที่มันถ่ายเทได้นะครับ
ถ่ายเทลอดใต้ถุนบ้านเนี่ย
ใช่ใช่ฉะนั้นเราก็คิดถึงใต้ถุนบ้านครับและการแชร์ space กันระหว่างกิจกรรมต่างๆ พื้นที่ว่างตรงนี้ครับมันเปรียบเสมือนชานบ้านของเรือนไทย นะครับ
เหมือนแบบชานบ้านใต้ถุนบ้านแบบ modern นี่
ใช่ครับ
ซึ่งแสงเข้ามาได้หมดเลยรวมถึงมีต้นไม้มีขอดอยู่กลางบ้านอันนี้มีการออกแบบไว้ยังไงบ้างมันก็คงต้องเลือกต้นไม้ที่อยู่ได้แล้วก็รับแสงที่เพียงพอได้ถูกไหมฮะ
ครับ คือจริงๆแล้วบ้านหลังนี้จะเห็นได้ชัดว่ามันคือการล้อมตัวเองเอาไว้นะครับ ฉะนั้นพื้นที่ตรงกลางตรงนี้ผมก็เลยตั้งใจว่าทุกคนเนี่ยต้องมาใช้ common area ให้เยอะที่สุด มันเลยสะท้อนกับว่าอ้าวทำไมต้องมี landscape ตรงนี้ ตรงนี้มันคือหัวใจของบ้านนะครับ จริงๆบ้านหลังใหญ่ แต่ว่าพอเข้ามาปุ๊บทุกคนสามารถสื่อสารกันได้หมดเลย
นี่ไงก็เลยกลายเป็น common area ทุกคนสามารถสื่อสารกันได้หมดนะเป็นที่ที่มีปฏิสัมพันธ์กันกลางบ้านรวมถึงก็เลยให้มีพื้นที่สีเขียวอยู่กลางบ้านด้วยเอาละครับนี่แค่
นะฮะ ใช่ครับ
outdoor นะฮะหรือว่าเป็น semi outdoor ก็น่าสนใจขนาดนี้แล้วลองไปดูในบ้านดีกว่าผมว่าว้าวไม่ต่างกันแน่นอนครับ
ครับผมเชิญครับ
แม่ ชอบประตูบานใหญ่ๆแบบนี้จังเลยนะครับเนี่ยเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ราคาก็ใหญ่ไปด้วยครับ ประมาณเฉพาะบานนี้น่าจะ 6-7 หมื่นได้ครับ
อ๋อไม่งั้นผมอยู่แบบบานเล็กๆก็ได้เหมือนกัน <laughs> ไม่ซีเรียสมากนะบานใหญ่ก็เฉยๆไม่อะไรมากมายอ่ะเข้ามาตรงโซน indoor แล้วคุณผู้ชมครับ indoor ก็ว้าวเหมือนกันคือ โอ้โหเพดานสูงมากไม่รู้กี่เมตรเนี่ย
ceiling น่าจะประมาณ 5 เมตรครับ เบ็ดเสร็จแล้ว
โปร่งๆเลยฮะแล้วก็มีเหมือน chandelier คริสตัล
ครับ
อลังการอยู่ตรงนี้ผมว่าพื้นที่นี้สำคัญมากแน่นอนมีการออกแบบยังไงบ้าง
เขาทำกับข้าวกินกันเองเช้ากลางวันเย็นแล้วทุกคนก็ใช้ชีวิตกับการกิน
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ย space ที่มันควรให้ความสำคัญมากที่สุดเนี่ยคือการกิน มันก็เลยเกิด space ที่แบบว่าเฮ้ยทำไมต้องใช้ double volume ในส่วนที่เป็นห้องทานอาหารทำไมไม่ให้กับห้องนั่งเล่น
ครับ
ย้อนกลับไปถึงเรื่องชานเมื่อกี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าถ้าเราเปิดประตูออกไปนะครับทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ เป็นคล้ายๆบานเฟียมยักษ์
ใช่ครับ อันนี้เป็นบานเฟียมครับ
บานเฟียมยักษ์นะคุณผู้ชมปกติเนี่ยเราจะเจอแค่ประมาณ2เมตรอ่ะหรือสูงหน่อยก็ประมาณ3เมตร5 4เมตรแต่อันนี้มันใหญ่มากดึงพื้นที่นอกบ้านเข้ามาสู่ในบ้านมากกว่า รู้สึกเลยนะ
ครับ
จากที่อากาศอย่างแรกนะ
ลองเปิดดูครับ
เรียกได้ว่าไม่ลองเปิดดีกว่าเดี๋ยวพัง <laughs> ผมเนี่ยทำพังมาหลายบ้านแล้วแต่ว่าเจ้าของบ้านยังไม่รู้อย่าไปบอกเขาแล้วคุณผู้ชม
ครับ
พวกงานศิลปะเฟอร์นิเจอร์โซฟาผมทำมาหมดแล้ว
คือ detail พวกนี้ครับ
อันนี้แซวนะหยอก
มันจะมีพวกประตูบานใหญ่ๆที่สามารถเก็บได้ทั้งหมดแล้วพอเก็บแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกได้ทันทีว่าอันนี้มันคือใต้ถุนบ้าน
เออรู้สึกจริง
รวมไปถึงห้องนั่งเล่นเหมือนกันนะครับ
มองเห็นกันหมดเลยนะนี่ลองนั่งกันดูนะชิวๆ
ใช่ครับ พอเราตีความว่าตรงนี้คือหัวใจของบ้านแล้วเนี่ยจะสังเกตได้ว่าห้องนี้สามารถเชื่อมต่อได้ทุกส่วนของบ้าน ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น Family Room ห้องนอนหลักห้องนอนพ่อแม่ลูกทุกคนคือต้องมองเห็นตรงนี้ นะครับ
เห็นหมดเลยทั้งตัวบ้านที่น่าสนใจก็คือว่ามันเหมือนมี built-in ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ออกแบบยังไงครับ
คือหลักๆแล้วบ้านมันจะเรียบร้อยได้นะมันต้อง มีที่เก็บของ
อืมอืม
คนไทยของเยอะครับสมบัติเยอะชีวิตเราไม่ได้มินิมอลเหมือนญี่ปุ่นนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่เราใช้พื้นที่เล็กๆน้อยๆเนี่ยในการเก็บเสาได้ด้วย
อืม อืม
นะครับคือบ้านนี้จะไม่เห็นเสาเลย เพราะว่าเราเก็บด้วยเฟอร์นิเจอร์พวกนี้และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถเก็บของได้จริงๆนะครับ
อืม บ้านนี้ไม่เห็นเสาไม่ธรรมดานะครับแล้ว ส่วนวัสดุที่เราใช้ทำอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม้จริง
จริงๆแล้วเป็นเขาเรียกว่าวีเนียร์ครับถ้าเป็น detail จริงๆคือวีเนียร์คือเปลือกไม้จริงๆนะครับ
ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าพอเปิดมากับประตูบ้านที่เป็นไม้จริงนะฮะกับดูวีเนียร์ในรูปแบบโทนสีเดียวกันเนี่ยแทบจะเนียนกลมกลืนไปเลยนะครับแต่ราคาถูกกว่าไม้จริงวีเนียร์ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเอาละครับผมว่า
ครับ
นี่เข้ามาสู่โซน indoor ตอนนี้อย่าไปดูชั้น2แล้วว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ได้เลยครับ เชิญครับ
ตามมาเลยครับ ลูกเล่นน่าสนใจครับ ด้วยการเหยียบเดินลงไปอันนี้ไม้สักหรือไม้ตะแบกครับเนี่ย
<laughs> ไม้สักครับ
โอ้โหมาแน่นๆเลยครับคุณผู้ชมครับ
หน้าเต็มๆครับ
แล้วก็ มุมที่เราเห็นทั้งบ้านเหมือนกันนะตรงนี้ชอบเหมือนกันนะฉะนั้นในการเดินขึ้นชั้น2ก่อนนอนมันรู้สึกว่ามันรีแลกซ์อะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเห็นต้นไม้แล้วก็โซนร่มรื่น
อันนี้เป็นประตูสุดท้ายที่จะเข้านอน ฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นเราควรจะตรวจตาให้เรียบร้อยว่าเฮ้ยบ้านเราปิดไฟหรือยังมองเห็น
อืมอืม
ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านก่อนที่จะขึ้นไปนอนนะครับเราก็เลยใช้พื้นที่ตรงนี้ในการเชื่อมต่อพื้นที่ต่างๆให้เห็นชัดเจนและอีกอย่างหนึ่งครับคือแสงสว่างสำคัญมากสำหรับบันไดเพราะว่าถ้ามันมืดไปโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุก็มี
อืม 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 ใช่และช่องแสงนะฮะมีทุกที่ในบ้านจริงซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ากลัวร้อนก็มีม่านดึงลงมาได้เหมือนกันแล้วก็พื้นที่บันไดใหญ่มากให้ความสำคัญมากเลยนะเพราะปกติเนี่ยแค่อยู่ในลมก็ปุ๊บขึ้นชั้น2ได้แล้วแต่เนี่ยให้ความแกรนมากทั้ง
ใช่ครับ ครับ
โอ้โห มีกระจกทางฝั่งนี้ มีพื้นผนังทางฝั่งนี้ลิงก์กันเหมือนมันร้อยเข้ามาในตัวบ้านยังไงอย่างนั้นเลยฮะ
ครับ ครับ
ชอบมากนะในการออกแบบบันไดดูอลังการมาก
ขอบคุณครับ
นะครับตอนนี้กำลังขึ้นไปชั้น2นะครับคุณผู้ชม กับสัมผัสที่ผมรู้สึกมันดีดีเนี่ย สัมผัสไม้สักเนี่ย
อันนี้คือชั้น2ของบ้านครับ
มาพื้นที่ชั้น2 ก็ยังมีโซนแบบ
ครับ
common room ไม่อยู่อะฮะ
ผมเรียกโซนนี้ว่าเป็น Family Room มากกว่าครับ
เป็นเหมือน private เฉพาะ
ใช่ครับ
Family ฉะนั้นเรา ควรมาไหมเนี่ย เรากลับดีกว่าเราไม่ใช่ Family ครับ
<laughs> อยู่ก่อนครับอยู่ก่อนอยู่ก่อน
โอเค วันนี้เรามาให้คุณผู้ชมได้ดูว่าบ้านหลังเนี้ยเขาสวยนะ
ครับ
VIVA HOUSE เนี่ยคือมีพื้นที่ข้างล่างแล้วเป็นมี semi outdoor แล้วขึ้นมาข้างบนก็เจ๋งเหมือนกัน
ครับ
มันมีโซน Family Room
ครับ
แล้วก็ยังมองเห็นข้างล่างอยู่ แล้วก็เห็นต้นไม้ที่มันลิงก์แล้วก็ล้อมาจากข้างล่าง
ครับ
แสดงว่าอันนี้มีความตั้งใจในการออกแบบ Family Room ตรงนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
คือพื้นที่ตรงนี้มันเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างห้องนอนหลักๆของลูกๆและคุณพ่อคุณแม่นะครับโจทย์ของเราเนี่ยเราไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปคลุกอยู่ในห้องนอนฉะนั้นมันจะเกิดพื้นที่แบบนี้ในการแบบคุณแม่นั่งดูทีวีลูกๆนั่งเล่นเกมพ่อนั่งทำงานก่อนเข้านอนอะไรเงี้ยคือมันเป็นพื้นที่สุดท้ายก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปนอน และเป็นพื้นที่แรกที่เราจะมาเจอกันตอนเช้า
น่ารัก คำนึงถึงการใช้ชีวิตก่อน
ครับ
แล้วก็ใส่ดีไซน์เข้าไปตรงนี้นั่นเองกลายเป็น Family Room ครับ
ผมคิดถึงตอนสมัยเด็กๆฮะอยากดูช่องเก้าการ์ตูน แต่มีแขกมาที่บ้านเอาทีวีอยู่ในห้องรับแขก
อดดูงูเหงาอีกโอ้น่าเศร้าแทนนะเนี่ย
อดดูการ์ตูน เนี่ยฮะอันนี้คือความอัดอั้นตันใจตั้งแต่เด็กเลยออกแบบสเปซแบบนี้ขึ้นมาสำหรับบ้านลูกค้าทุกคนเนี่ย
นี่และเห็นไหมสถาปนิกก็จะใส่ความตัวเองเข้าไปนะความรู้สึกของตัวเองก็เลยเข้าใจความรู้สึกของเจ้าของบ้านนั่นเองนะครับในโซนนี้นะครับ
อันนี้คือห้องนอนเจ้าของบ้านครับ
ก็ยังมีความ อลังการนะฮะจาก เพดานสูงอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่ะมาเล่าซิว่าความพิเศษของ Master Bedroom ของเจ้าของบ้านเป็นยังไงบ้าง
เวลาจะสร้างบ้านใครเป็นคนจ่ายตังค์ครับ
เจ้าของบ้าน
ฉะนั้นเจ้าของบ้านต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดถูกไหมครับ
ครับผม
ฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าคำว่าเจ้าบ้านเนี่ย นอกจากจะมี หน้าที่ต้องจ่ายเงินสร้างบ้านแล้วมีอีกหน้าที่หนึ่งก็คือหน้าที่ดูแลคนในครอบครัวและดูแลบ้าน ฉะนั้นเนี่ยห้องนี้เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่สามารถมองเห็นได้รอบบ้านมองเห็นได้หน้าบ้านใครมามองเห็นได้ข้างบ้านลิงปีนรั้วข้ามมาหรือเปล่าก็เห็นอะไรเงี้ย
นั่นไง มันเป็นเหมือน
ลูกเข้านอนหรือยังก็เห็นนึกไหมครับ
commander นะเป็นผู้เหมือนผู้บังคับบัญชาการทั้งบ้านฉะนั้นเราจะเห็นแบบเกือบทั้งบ้านเลยจากโซนนี้
ใช่ ใช่ ครับ
เห็น Family Room ด้วยคนเดินขึ้นไปขึ้นมานะฮะพื้นที่ด้านล่าง
ครับ
แล้วก็พื้นที่วิวอีกฝั่งหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
แล้วพื้นที่ตรงนี้ล่ะครับทำไมดีไซน์มันเป็น step อะไรแบบนี้ตรงไอ้ double volume ตรงนี้
แรกเริ่มเลยนะฮะก่อนที่โปรแกรมอื่นจะมาเนี่ยหมายถึงว่าเงื่อนไขอื่นจะมาเนี่ยเงื่อนไขแรกเลยเนี่ยเจ้าของบ้านบอกว่าอยากได้บ้านที่เป็นหลังคาปั้นหยา
อืม
เพราะว่า
<laughs> แหมให้โจทย์ซะยากจ้ะแล้วบ้าน
เพราะว่า
modern ซะด้วยครับ
ใช่ครับยากไหมครับสำหรับบ้านโมเดิร์นกับหลังคาปั้นหยายากมากฉะนั้นหน้าที่ของเราคือทำยังไงก็ได้ให้มันดูบางถ้าเราเข้ามาตั้งแต่แรกครับเราจะไม่เห็นเลยว่าเฮ้ยเป็นหลังคาปั้นหยา
อืม อืมอืม
เป็นหลังคาแบนๆนะครับเพราะว่าเราทำ slope หลังคานี้ให้มันต่ำ แล้วก็มันมีอีกเงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้หลังคามันดูเบาได้นั่นคือเจ้าของบ้านเนี่ย ตื่นเช้าเช้ามากๆฮะเช้าแบบตื่นตี
อืม
5:30 6 โมงเนี่ยเพื่อไปดูโรงงาน
โอ้โห
นะครับ
ช่วงไก่ขันครับผม
ใช่ใช่ใช่ฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าแสงธรรมชาติเนี่ยมันสามารถทำให้เรารู้เวลาได้ ในขณะที่เขาปิดม่านนอนเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
ก็จะเห็นได้ว่าจะมีแสงตอนเช้าเนี่ยที่เป็น direct light เนี่ยสะท้อนเข้ามาบนฝ้าให้ฝ้ามันสว่าง
โอ้โห ทำให้เป็นช่องแสงยามเช้าเล็กๆน้อยๆว่ารู้เวลาแล้วนะว่าเช้าแล้วก็พร้อมจะไปทำงานแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ แต่เพิ่งโดนบ่นครับบอกว่าวันอาทิตย์อยากตื่นสาย
เอาว่าอะไรครับ <laughs> เอาละ จะต้องไปสร้างบ้านเพิ่มอีกแล้วโอ้ลำบากสถาปนิกอีกอ่ะคราวนี้แต่ก็น่าสนใจครับสำหรับ
ครับ ครับ
Master Bedroom นะครับทั้งพื้นโทนสีของบ้าน
ครับ
ก็ยังล้อมาแต่แค่เปลี่ยนลายไม้เท่านั้นเองแล้วก็ยังมีอะไรสอดแทรกอยู่กับดีไซน์ของเจ้าของบ้านเองเจ้าของบ้านเลือกเองนะครับนี่ คือ ลำโพงครับ
ครับ บ้านหลังนี้รักเสียงเพลงฮะ
มีทั่วบ้าน มีทั่วบ้านจริงนะฮะโอ้โห
มีทุกบ้าน
แบบเป็นคนรักเสียงเพลงมากตั้งแต่เข้าบ้านมามีลำโพงเล็กๆลำโพงน้อยทั่วบ้านเจ้าของบ้านบอกห้องน้ำก็มีครับ
ครับ <laughs>
โอ้
ห้องน้ำนะครับ <laughs> ไม่ใช่ห้องนอน
โห นี่ตะลึงจริง
ครับ
พื้นที่ห้องน้ำใช้สอยใหญ่มากแล้วก็เพดานสูงมากอันนี้คือเจ้าของบ้านต้องการยังไงความโจทย์แรกของเขาอะ
คือมันคือพฤติกรรมครับจริงๆผมว่าการใช้ห้องน้ำกับห้องนอนเนี่ยเวลาที่เราใช้ในห้องนอนเนี่ยมันคือก่อนนอน
อืม
เผลอๆแบบ15นาทีเราหลับแล้ว
อืม
ใช้น้อยมากครับแต่จริงๆเราใช้การเคลื่อนไหวร่างกายการรับรู้เนี่ย
อืม อืม
ในห้องน้ำเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นชั่วโมงเราใช้เวลาเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมาตีความว่าเฮ้ยห้องน้ำเป็นฟังก์ชันที่เราต้องเอาไปหลบซ่อนเล็กๆก็พออะไรอย่างเงี้ย
มันใหญ่และ grand มากมีการออกแบบอะไรที่ให้ความพิเศษกับห้องน้ำเขาบ้างเท่าที่ผมเห็นเนี่ยคือเพดานสูงมีอาบน้ำข้างในมีอาบน้ำข้างนอกมีจากุซซี่มีหินอ่อน
ครับ ครับ
โอ้โหมัน grand ครบทุกอย่างเลยมี2ที่ล้างหน้า
ครับ
คุณผู้ชมนี่คือโรงแรมพูลวิลล่า luxury เลย
ก็ คือหลักๆแล้วเนี่ย ห้องน้ำห้องนี้มันอยู่ทางฝั่งทิศใต้ของบ้านนะครับ
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยห้องน้ำจะสะอาดได้เนี่ยมันต้องมีแสงแดดเข้าถึง
อ่าฮะ
ผมก็เลยเลือกที่จะเปิดหลังคาตรงนี้นะครับให้เห็นท้องฟ้าและให้แสงแดดตอนบ่ายเนี่ยเข้ามาในห้องน้ำเพราะพระอาทิตย์มันอ้อมใต้อยู่แล้ว
เนี่ยในช่วง อืม
ฟังก์ชันที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากพฤติกรรมของเจ้าของบ้านทั้งนั้นครับอย่างเช่นตอนเช้าเจ้าของบ้านเขาตื่นนอนพร้อมกันไปทำงานพร้อมกันแสดงว่าอาจจะต้องใช้ห้องน้ำพร้อมกัน
อืม
การที่ต้องมีอ่างล้างหน้า2อันก็ตามเหตุและผลของพฤติกรรมของเขาอะครับ
ตอนนี้เราก็มานั่งกับเจ้าของบ้านแล้วนะครับพี่หมาสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ
สวัสดีอีกรอบ
สวัสดีครับ
นี่คืออาเฮียของคุณจี๊บเอง
ครับเฮีย
<laughs> ที่
อย่าเรียกเฮียเลยแก่
มาช่วยออกแบบบ้าน <laughs> ซึ่งตอนนี้เราก็มานั่งตรงอีกโซนที่น่าสนใจคือเป็น sunken ตรงนี้
เนี่ย
ครับ
นะฮะตรงนี้คุณจี๊บมีการออกแบบตรง
ครับ
sunken อย่างนี้ไว้ยังไงบ้าง
เราก็พยายามจะนำเสนอว่าเอ้ยเฮียครับนี่สระมีสระว่ายน้ำแล้วนะครับมันควรจะใช้ประโยชน์ได้มากกว่าที่จะว่ายน้ำอย่างเดียวเรามานั่งฟังเสียงน้ำเฉยๆก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยนำเสนอสเปซแบบนี้ออกมา
กลัวจะไม่เป็นงั้นสิกลัวเฮียจะจัด pool party สิเนี่ยโอ้โห
ครับจัดไปหลายรอบแล้วครับ
เห็นไหมไม่งั้นถามเฮียดีกว่าเฮียมาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้นานขนาดไหนแล้วครับ
ครับครับเพิ่งย้ายเข้ามาพักได้ประมาณ1 เดือนครับ1 เดือนครับ
โอ้ยกำลังสดใหม่สดๆร้อนๆ
ครับครับเสร็จปุ๊บรีบเข้ามาพักทันทีเลย
เป็นไงบ้างหวานกรอบความรู้สึกเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็อบอุ่นดีครับอบอุ่นดีครับ
ก็คือทั้งครอบครัวเลยพ่อแม่ลูก
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับอืม
แล้วความรู้สึกในครอบครัวรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ทุกคน happy กับบ้านหลังนี้ครับก็ออกแบบมาตามความรู้สึกตามจุดประสงค์ของทุกๆคนที่เข้ามาพักอาศัยอยู่ในบ้านครับ
และชอบโซนไหนพิเศษได้ว่ายน้ำบ่อยไหมอะมา1 เดือน
ก็ สัปดาห์ละ2 ถึง 3 ครั้งครับ
ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะ
ครับครับความตั้งใจก็ทุกวันแต่ว่าทำไม่ได้ทุกวันสักที
คงใกล้แล้วล่ะผมว่ามันก็ต้องเรื่อยๆ
ครับ ครับ
และโซนไหนที่ใช้บ่อยเป็นพิเศษในบ้านหลังนี้ชอบที่สุดอะตอนนี้
ครับ ครับใช้บ่อยที่สุดก็น่าจะเป็น ห้องอาหารนะครับเป็นคลังอาหาร
อ๋อที่คุณจี๊บบอกแล้วว่าบ้านนี้เขาชอบกิน
ครับ ชอบกิน <laughs> ทำมีครัวมีคลังอาหารทุกๆบ้านถ้าเกิดว่าคลังอาหารเนี่ยเต็มบ้านก็จะถือว่าเป็นคนมีอันจะกินประมาณนี้ประมาณนี้อุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นห้องครัวต้องใหญ่ห้องอาหารต้องใหญ่พร้อมต้อนรับแขกทุกคนมาทานข้าวกัน
อุดมสมบูรณ์ <laughs> อุดมสมบูรณ์ นี่ แล้วคุณจี๊บนะครับ
ครับ
รู้สึกไงบ้างได้มาออกแบบบ้าน VIVA HOUSE หลังนี้
ก็รู้สึกว่าเป็นงานชิ้นหนึ่งนะครับที่ ผมเองก็พยายามใส่ใจรายละเอียดในทุกขั้นตอนนะครับ แล้วก็ติดตามผลตลอดว่าไอ้สิ่งที่เราตั้งคำถามไว้เนี่ย พอมันต้องเกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นไปตามที่เราคิดไว้หรือเปล่า ซึ่งผมก็พึงพอใจกับงานชิ้นนี้มากๆนะครับ
ก็ถือว่าตอบโจทย์นะฮะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยต้องถามเฮียอีกทีว่ารู้สึกยังไงในการที่เริ่มตั้งชื่อว่า VIVA HOUSE และบ้านหลังนี้ก็จะอยู่กับเราไปนานๆ จากที่
ใช่ครับ
มีโรงงานติดกันและใช้ชีวิตตรงนี้ ตอนนี้ได้พื้นที่ส่วนตัวของเฮียละ
ก็ตั้งแต่วันที่เริ่มคิดจะสร้างบ้านนะฮะก็ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตรงจุดที่เราทำงานแล้วเราก็แค่บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่จะสร้างแล้วก็อยู่ไปจนตลอดชีวิตจุดประสงค์สร้างให้คุณพ่อคุณแม่ของผมได้มาพักอาศัยอยู่ด้วยกัน
ครับ
ให้ตัวเองได้พักอาศัยอยู่ในบ้านที่ดีที่ต้องตรงความต้องการของเรานะครับ บ้านเนี้ยออกแบบได้ทันสมัยเผื่อไปถึงรุ่นลูกด้วยซ้ำไป ก็เลยไปหาชื่อคำมาเป็น VIVA HOUSE แปลว่าบ้านที่ทุกๆคนจะอายุยืนยาวนะครับมีโลโก้เป็นรูปต้นไม้ทำไว้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ให้เป็นร่มโพร่มไทรของลูกตลอดหลายๆช่วงอายุคนไปประมาณนั้น
โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นบ้านคุณจิ๊บก็ออกแบบบ้านมาก็แข็งแรงสวยงามนะครับ
เฮียพูดจบสวยจนผมไม่ต้องพูดจบแล้วล่ะครับ <laughs> อ้าวไปเจอพี่โบเบรกหน้าเลยแล้วกันครับ <laughs> อ่ะ
ครับ
ถ้าผมรู้สึกแล้วกันว่า VIVA HOUSE หลังนี้เป็นความต้องการของเฮียตั้งแต่เกิด
ครับ
ตั้งแต่ความรู้สึกที่เริ่มว่าเป็นต้นไม้จากรุ่นพ่อรุ่นแม่
ครับ
มาสู่รุ่นตัวเอง และแบบที่ความรู้สึกผมครั้งแรกที่เข้ามาบ้านหลังนี้ modern เจ้าของบ้านอายุเท่าไหร่ยังเด็กอยู่ใช่ไหมแต่ว่า คุณจิ๊บบอกว่าเป็นไอเฮียแล้ว แต่ความตั้งใจของเฮียพอมาสัมภาษณ์แล้ว
ครับ
ก็คือส่งต่อได้ถึงรุ่นลูกนั่นเองกับความ modern หลังนี้ ผมว่ามันอิ่มเอมตั้งแต่รุ่นก่อนหน้าเฮียและรุ่นปัจจุบัน และส่งต่อยอดไปถึงอนาคต นี่คือ VIVA HOUSE ขอบคุณเฮียมากเลยครับ
ครับคุณสุดครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
คุณจี๊ดด้วยนะ
ครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่
<laughs>